หลังจากที่เราร้องเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกจบแล้ว ก็มาทำความรู้จักกับพยัญชนะภาษาไทยแต่ละตัวทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยตัวนี้เลย กอไก่ กอไก่ค่ะ ขอไข่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวด ขอขวดของเรา คอควาย เข้านา คอควายค่ะ คอคนขึงขัง คอคนค่ะ คอระฆังข้างฝา คอระฆัง ตัวต่อไป งองู งองูใจกล้า จอจาน จอจานใช้ดีชอชิงตีดัง ชอชิง ชอช้าง วิ่งหนี ชอช้าง ต่อไป ซอโซ่ค่ะ ซอโซ่ล่ามที ชอเชอ ชอเชอคู่กัน ยอหญิง ยอหญิงโสภา ดอชดา ดอชดาสวมพลัน ตอประตัก หุนหัน ทอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโท หน้าขาว ทอผู้เฒ่า เดินย่อง นอเนนค่ะ นอเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่า ตอเต่าหลังตุ้ง ทอถุง ทอถุงแบกขน ทอทหาร ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูควักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอพึ่งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวน วอแหวนลงยา สอศาลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาว สอเสือ ดาวคะนอง หอหีบ หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าพยอง ออ่าง ออ่างเนืองนอง ตัวสุดท้ายค่ะ ฮอนกฮูกตาโต จบแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชม So thank you so much for watching and supporting our channel. Make sure to subscribe for more fun videos. Bye!